สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามเย็นครับ เอา มาดูครับ รุ่นฮิตติดตลาดมาอีกแล้ว รุ่นฮิตครับ รุ่นฮิตคันนี้ รุ่นไหน รุ่นไหนเอ่ย สวัสดีครับ โอ้ ลงนี่แหละ เดี๋ยวให้รถมาใส่ไปก่อน เพิ่งเดินทางมาถึงครับ โอ้ เอ้า ทีมงานน้องมิ่งตัวนี้ ถอยลงดินเลยไหม ครับ ถอยเลย มาแล้วครับ ยินดีต้อนรับน้องใหม่ครับ รุ่นฮิตติดตลาดครับ โอ้ สีเดิมครับ สีเดิม เดิมไม่เดิมก็ดูเอาอ่ะนุ่น สีถลอกเลยน่ะ สีมาจากญี่ปุ่นเลย อยู่กับ โอ้ นี่ฮีโน่นี่หว่า เรียกว่าฟูโซ่ คันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ โอ้ วิ่งเร็วครับ 103 104 นั่นแหละ ขาแรง เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ รุ่นนี้เป็นสไลด์นะครับ รถนายกตี นายกตีครับ ทำเองครับ มากี่คนวะ เครื่องอะไรวะเนี่ย JO น่าจะเครื่อง JO เดี๋ยวเราชมว่าเจ้าน้องใหม่คันนี้นี่ จะเป็นยังไงครับ ระบบจะดีหรือเปล่า อันนี้เครื่องเท่าไหร่ ฮะ
7E ครับ
7E เหรอ เอ๊ะ เราเคยเจอกันไหม
ที่ไป
ที่ไปอะไรนะ
ไปไหนเนาะ กำแพงเพชรหรือเปล่า
ใช่ไหม ที่ไปกำแพงเพชรใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ มาดูครับ สไลด์ เป็นรถสไลด์ครับคันนี้ครับ เคยเจอกันครับคันนี้เราไปกำแพงเพชร ขนเจ้า อะไรวะ โคมัสุ 30 โคมัสุ 30 แหละตัวนั้นน่ะ อาร์มพิเศษ รุ่นฮิตติดตลาดมาแล้วครับ ท่านใดที่มองหาอยู่ก็ มาชมได้ที่โทร 1 เลยนะครับ เอ้ย ระวังรถเด้อลูก โอ้ มาแล้ว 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 มานี่ มานี่ นี่ มายืนตรงนี้ สไลด์แล้วครับ โอ้ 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 my god ให้ตายสิ สุดจัดเลยครับ อู้ยกดำไม่มีกระบอกดำเลย อ๋อมันไหลลงมาเลยไหม โอ้โห สีเดิมเลยครับ นี่มี safety valve ด้วยครับ ตรง กระบอก arm มี safety valve ด้วยนั่นนะ กันตก เป็นสี่เหลี่ยมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า safety valve คือตัวไหน นี่ไง
ไม่มีคนขับเหรอ
ขับเลยขับลงเลย นี่ safety valve แล้วใครขับขึ้นน่ะ
เฮียแกขับขึ้นเองเลยครับ
นี่ เฮียต้านะ เอ้ขับไม่เป็นบ่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เหรอ เอาลองดู
บักหลามาทางนี้
ใบเทคใหญ่ครับใบเทคใหญ่ครับนี่ ใบเทคอยู่ที่น่าจะ60โอ้ภายในไหมคอนโซลอยู่ครบเลยอ่ะ
ใหม่ครับมือใหม่
โอ้ เฮ้ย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  มือใหม่มือใหม่เดินลงเลย เดินลงมาเลย ดึงไปหาตัว ระวังเด้อระวังเด้อ เสียวเสียว มือใหม่ยังเสียวอยู่ครับ โอ้ แจ๋วแจ๋ว โอ้ เอาไว้ตรงนั้นแหละ เอาไว้นี่แหละ ไปทางไหนต่อนี่
เข้าบ้านครับ
เข้าบ้านเลยป่ะ
ตอนแรกว่าจะไปลาดหลุมแก้วต่อ พักก่อน
โอ้วิ่งไม่ได้หยุดเลยมั้งนี่
ครับมาจากสงขลาครับเลย
สงขลา ไปทำอะไร
ใช่ครับ เอารถเกี่ยวข้าวไปส่งครับ
โอ้
ไปกลับมากันเลยแวะเอาคันนี้มาด้วย
ไปสงขลาพุ่นนะ อู้ไปสงขลานี่ น่าจะหมดเยอะเนาะ ฮะ ค่าวิ่งอ่ะ น่าจะหมดเยอะ อันนี้กลับบ้านเลยครับสุรินทร์ครับ เดี๋ยวนี้แกมีกี่คันแล้วอ่ะ รถมีกี่คันแล้ว
ตอนนี้เหรอ
ใช่
ตอนนี้ก็
3
4 คันกับโรเบตครับ
โอ้ 4 คันกับโรเบต โรเบตใครขับอ่ะ
โรเบตลุงเบียร์
โอ้ เป็นไรอ่ะ
มันไม่เข้าล็อก มือใหม่มือใหม่
ตกใจหมดเลย เดี๋ยวไปเอาค่าเสียหายให้เขาก่อน อ่ะเดี๋ยวอยู่กับ ครูเอก่อนนะครับ
จ่ายค่า น้ำมัน จ่ายค่าแรง เสื้อตัวนี้สวยมากเลยค่ะ กุชชี่ ไปตัดผม ใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม ทีมงานโทรหนึ่งรถดำสวยๆจารัต
สีเดิม
ฮะ สีเดิมเลย
สีเดิมเลยนี่ สวยมาก
สวยมากเหรอ
สีเดิมเนาะ
อันเนี้ยสีเดิมสวยมากเหรอ บอกว่าสีเดิมสวยมาก <laughs> ตามาดูแล้ว ตาพามาดูแล้ว ระวังมันหมุนกุญแจเด้อ ระวังบักลาขายกุญแจเด้อ เดินเช็ครหัสเช็ครถ เสียตินบอกว่าเดิมมากสวยมาก เอาตังค์ให้น้องเขาน้องเขาจะได้กลับบ้าน นั่นไง
ล้างมือเสร็จยัง
เสร็จแล้ว เดินทางไปไหนคะนี่
ครับ
ไปไหน
กลับบ้านเลยครับสลิง
อ๋อ บ้านอยู่สุรินทร์
อยู่สีขอเลยครับ มันไม่หนักก็โอ้
ฮะ ไหนท่อไหน เอ๊ เอ๊ ฮู้ <laughs> ปูของแท้
ไม่โป้อ่ะ
ฮะ
ไปเลย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับกลับแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ออกเส้นนี้ก็ได้ ทางสวย โคกระชายอ่ะ
อ๋อครับ
มันจะไปโผล่พนมดงรักโผล่กาบเชิง จ้ะ สามแยกเลี้ยวซ้ายไปปราสาท ทางสวยเหมือนกัน เสียงนิ่มมาก โอ้ยร้องแล้ว อย่าขี่รถ
เอาไปทางหลัง ไป นั่งที่ข้างหลัง
เดี๋ยวคุณจะเอารถเข้าไปจอดแล้วค่ะ
เลย ยืนตรงนี้ แตกหลักเปลือกมัด
เพิ่นว่าสีเก่าพ่อ เพิ่นว่าสีเดิมๆเลย ไปแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ